ตอนนี้ก็จะพาทุกท่าน ไป วัดที่มีความสำคัญในตอนนี้นะครับ วัดป่าดงหนองตาลนะครับ ออกจากอุดรไปประมาณ 28 กิโลเมตรครับ ตอนนี้เราออกมาเส้นหนองคายแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางเข้าสู่วัดครับ มาถึงตรงจุดนี้ครับ SK Water นี่ต้องชะลอนะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวเข้าก็จะมีจุดศูนย์
เลี้ยวซ้าย
บริเวณร้านขายสินค้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ
โอ้ยเขาลด 50% เขาซื้อดอก
ตอนนี้เราก็นี่นะครับ จุดที่เราจะเลี้ยวเข้าวัดก็จะเห็นตึกใหญ่ ๆ นะครับ ต้องสังเกตดีๆกำลังก่อสร้าง นะครับนี่แหละครับ นี่ก็คือป้ายวัดด้านใน พอเข้ามาถึงก็จะมีทางแยกเข้ามาวัดด้านในอีกนะครับ ตามเส้นทางก็จะมีป้ายตลอดนะครับผม วิ่งมาก็จะสุดทางที่เป็นลาดยางก็จะเข้าสู่เส้นทาง เรียกว่าทาง ลูกรังนะครับแต่ว่าก็ปรับสภาพค่อนข้างดีนะครับ วิ่งได้สะดวกสบาย มีรถ สวนตลอดเวลาครับ ทางเข้าวัด พอเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาก็จะเจอนะครับ ทางเข้าวัดแล้วครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่ วัด มาถึงทางวัดนะครับ เราก็เห็นประตูเข้าวัดแล้วก็ มีลานจอดรถอยู่ด้านในนะครับ บริเวณลานจอดรถ แรกลงจากรถมาก็มากราบพระก่อนเลยครับตรงนี้ ก่อนเดินเข้าสู่ด้านใน ก็จะมี นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนไว้บูชานะครับ ด้านนู้น สามารถทำบุญได้ก็เป็นทางเดินที่ มี หลังคาไว้บริการสามารถเดิน ได้สะดวกมากครับ แล้วก็จะมีอาคารนะครับ พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่น ศรีเวียงตาลครับ เก็บของเก่าด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชม นี่ก็เป็น ด้านในครับที่เราสามารถ เข้ามาชมได้นะครับ มีรูปภาพนะ ภาชนะดินเผาของเก่าเก็บ นะครับ ที่มาตั้ง เรียงรายภายในบริเวณตู้โชว์นะครับ อายุเก่าแก่มากกว่า 2,000 ปีครับ โบราณวัตถุ อยู่ในตู้นี้ทั้งหมดเลยนะครับ จัดแสดงไว้สวยงามครับ แต่ละตู้ก็จะมีของเก่า ของโบราณนะครับ อันนี้ก็เป็น ยุคอายุ100 กว่าปีนะครับ ช่วงต้นรัตนโกสินทร์ เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ของคนนะ ของคนโบราณคน สมัย100 กว่าปีนะครับ กลุ่มนี้ก็อายุมากกว่า300ปีขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นสิ่งของหาดูได้ยากนะครับ เก็บรวบรวมไว้ได้สวยงามจัดระเบียบอย่างดีเลยครับ นี้ก็สำคัญนะครับ เป็นใบลาน ข้อมูลต่างๆที่เก็บรวบรวมไว้ ประวัติศาสตร์ก็มาจากการบันทึกนี่แหละครับได้มาชมกลุ่ม พระพุทธรูปนะครับ แกะสลักไม้ อันนี้พระพุทธรูปทั้งนั้นเลยหลายยุค เก็บรวบรวมไว้ครับ รวมถึง นี่ พระพุทธรูป ก็เป็นภาพ จิตรกรรมนะครับภาพเขียนสีสวยงามมากครับ ฝีมือละเอียด จุดแรกนะครับที่พิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ย ถ้าคนชอบพระ นะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยครับจุดแรกนะครับยังไม่ถึงจุดไฮไลท์ด้านในครับ นี้ก็เป็นผังนะครับของวัดป่าดงหนองตาลนะครับนี่ ว่าได้มี เตรียมความพร้อมในการสร้างอะไรบ้างนะครับ โอ้ ยิ่งใหญ่มากครับตรงนี้ เรื่องราวของพญานาค สีขาว จากการนิมิตนะครับ อันนี้ก็จะมีในส่วนของ บายสีบูชาพญานาคนะครับ ตามราคา ครับ จุดกองอำนวยการนะครับของวัด จะมี นะครับกำลังเริ่มพัฒนานะครับ จุดบริเวณ ถ้ำนาคาธิบดีศรีเวียงตาลนะครับ พญาเกศแก้วเจ้าย่าละอองดาว นี่ก็เป็นบริเวณถ้ำนะครับตอนนี้กำลังก่อสร้างครับ น้ำตก จุดที่เรามาขอพรกราบไหว้นะครับตรงนี้เป็นจุดที่ให้ทุกท่านได้มา จุดธูป ถึงจุดไฮไลท์ของเราที่นี่ครับ องค์ ปู่เกศแก้วนะครับ เป็น จุดที่เป็นไฮไลท์ตอนนี้ฝนก็มาเลยครับ เรามา เดี๋ยวอีกสักครู่ท่านก็จะให้ฝนหยุดแล้ว นี่ตรงนี้ก็เป็นเหมือนจุดเช็คอินนะครับที่ทุกคนมาต้องมา ถ่ายภาพตรงบริเวณนี้ นี่ครับ ก็จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลายบ่อเลยครับ โอ้ ซึ่งเราเห็นแล้วก็ต้องเรียกว่าแบบ ทึ่งเลยครับน้ำนี่ใส เขียวเลยนะ ตอนนี้ฝนก็ลินๆนะครับเดี๋ยวเราก็ อีกสักครู่เราคงจะลงไปนะครับตอนนี้รอให้ฝนหยุด เราก็มา หลบเข้าไปในถ้ำก่อนครับ นี่ครับ ภายในบริเวณถ้ำเราก็จะเห็นองค์ ปู่องค์ย่านะครับ ที่อยู่ด้านใน สวยงามมากเลยครับ ก็มีผู้คนมานะครับ เยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ออกมาฝนก็ยังรินอยู่นะครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับก็บูชา แล้วก็หยอดตู้ได้เลยนะครับท่านไหนอยากจะ ได้น้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นน้ำจากบ่อนะครับ แล้วก็จะมีพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียน นะครับ ที่เราสามารถมาบรรจุเอา น้ำบริเวณนี้ได้นะครับนี่ก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์จากบ่อ เป็น เจดีย์นะครับเจดีย์เก่าแล้วก็มีบ่อน้ำ นะที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ครับ เจดีย์ศรีขุนตาลนะครับนี่ก็เตรียม บูรณะนะครับแล้วด้านบนที่เราเห็นอยู่นี้กำลังเตรียมพร้อม สร้างเจดีย์นะครับบริเวณภายในวัด บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ท่านไหนอยากจะมาร่วมทำบุญก็มาเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกราบปู่อีกครั้งนะครับด้านใน เราลองดูลงไปด้านล่างนะครับ นี่ครับเป็นโพรงใหญ่เลยครับบ่อน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ ต่อท่อขึ้นมานะครับด้านบนเลยให้เรา คือรูปปั้นนะครับ ของปู่ขุนตาลนะครับ ทหารกล้า เราก็ได้มากราบ ท่านนะครับขึ้นมาชมอีกรอบนะครับเราก็จะเห็นบ่อน้ำอีกมุมหนึ่งนะครับ สีน้ำโอ้ใสมาก แล้วด้านบนข้างบนด้านนู้นที่เราเข้าไปแล้วก็คือถ้ำ นะครับที่เข้าไปกราบ เจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ด้านในนะครับนะ เป็นบริเวณด้านหลังของ องค์ปู่เกศแก้วนะครับนี่ ใหญ่มากนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบท่านอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ก็เป็นทางเดินรอบ นะก็ทำ ทางเดินได้สวยงามครับ นะ ในบริเวณทางเดิน นี่ก็จะมีบ่อน้ำบริเวณแต่ละจุดอยู่ด้านในเป็นหลุมบ่อ ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็พาทุกท่านลงไปด้านล่างนะครับ กราบขอพรท่านฝนก็หยุดแล้วครับผมโชคดีมากครับตอนนี้ นี่คือจุดมุมกว้างที่สวยงามนะครับที่เราเก็บภาพ ให้ทุกท่านได้เห็น ท่านไหนมาถึงก็สามารถที่จะลงไป กราบท่านอย่างใกล้ชิดอยู่ด้านล่างได้ครับ
พ่อไปคนเดียว คนเดียวพ่อไป
ครับ นี่เราก็ลงไป ต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจากเป็น หิน นะครับ ลงมาด้านล่างนะครับนี่ก็เป็นบริเวณ พื้นปูน พื้นหินต้องว่าหินศิลานะครับ แล้วก็มีทางเดิน ต้องระมัดระวังครับสำหรับการลงมาสู่ด้านล่างนะครับ เป็นบริเวณทางลง ครับ ก็ องค์ปู่เกศแก้วนะครับอยู่ด้านบน แต่ละจุดที่เราเห็นนี่ก็คือ นะครับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หลายบ่อที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ ตรงนี้ก็เป็น รอยพระบาทนะครับ พระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทนะครับตรงนี้ นี่ถือเป็นจุดบริเวณบ่อที่ใหญ่มากครับตรงบริเวณนี้ นี่เราลงมาเห็นน้ำเขียวนะครับ เป็นสิ่งที่แปลกนะครับที่ต้องมาชมให้ได้นะครับ ที่วัด ป่าดงหนองตาลนะครับตรงนี้ ผู้คนเริ่มลงมาได้แล้วครับหลังจากที่ฝน นะครับ หยุด
โทรศัพท์พ่อกันน้ำไง